ตอนนี้นะ ฝนตกแรงมากเลยโยมโยมก็ยังไม่ถอยนะโยมนะโอ้โห โยมจนแน่นเหมือนเดิม สงสารโยมโยมนะพระอาจารย์จะสร้างศาลาตรงนี้แล้วล่ะ นี่อีกไม่กี่วันพระอาจารย์ก็ จะทำนะอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแสงอะไรนะนั่นน่ะ แสงอะไรอ่ะ โอ้นี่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 เฮ้ยแสงอะไร เรียกว่าแสงอะไรอ่ะ โอ้โห เอาเอา เขาเรียกว่าแสงอะไรอ่ะ เออใกล้มากเลยเนาะ แสงรุ้ง โอ้โหขนลุกเลยอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยขนลุกเลยโยม โอ้โหแสงรุ้งใกล้มากเลยเนี่ย โอ้โห สาธุสาธุ เอาไปแล้วเหรอ โอ้โหนี่ก็โยมโยมก็มาขอพงขอพรไปเยอะแยะเยอะแยะเลยขอประสบผลสำเร็จนะ สาธุขอให้รวยๆปังๆเด้อ สาธุ โอ้ฝนตกโยมก็ไม่หนีเนาะขอบคุณโยมโยม พระอาจารย์ก็เจิมยันเจิมกระเป๋าตั้งแต่ เก้าโมงเช้าตอนนี้กี่โมงแล้วนี่
สี่โมง
สี่โมงห้าโมงเย็นแล้ว
สี่โมงครึ่งจะห้าโมง
โอ้โหโยมก็ยังไม่หมดแต่พระจะหมดแรงก่อนแล้วเนี่ย สาธุ อ่า